โอเคครับผมคุณผู้ชมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยเลยนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมไทกินะครับกับเกม Minecraft เอาชีวิตรอดอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้เราก็กลับมาเล่นในเอ่อซีซั่นแรกกันต่อเลยนะครับก็หลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่ผมบอกว่าจะสร้างบ้านให้ชาวบ้านใช่ไหมทุกคนก็ผมก็ได้ไปสร้างมา แบบนี้ก็ผมก็ได้ไปสร้างมาสองหลังแล้วนะครับทุกคนนะอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะพามารีวิวบ้านแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนเนาะก็เดี๋ยวก็น่าจะไปสร้างนอกรอบอีกทีนึงนะครับก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเข้ามาสักเท่าไหร่นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเรามาดูบ้านดีกว่าครับทุกคนโอเคครับบ้านหลังแรกที่ผมสร้างก็จะเป็นบ้านหลังนี้เลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวลองมาสำรวจกันดูคือบ้านหลังนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็เป็นเหมือนปกติทั่วไปนะทุกคนก็ไม่มีอะไรแล้วคุณจะถอดชุดเกราะทำไมเนี่ย <laughs> แบบว่าอยากเปิดคลิปแบบถอดชุดเกราะแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนผมว่าชุดเกราะนี้มันดูแบบว่า เขาเรียกว่าไงแบบมันดูกระทัดรัดไปหน่อยนะ <laughs> มันดูแบบท้วมๆไปหน่อยมันไม่ได้กระทัดรัดดิมันท้วมโอเคบ้านหลังนี้ก็เป็นแบบนี้นะทุกคนบ้านบ้านทุยบ้านหลังนี้ก็มีสีที่นอนครับทุกคนผมว่าผมจะตกแต่งใหม่อีกทีหนึ่งนะเพราะว่ามันยังดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่าบ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านเกี่ยวกับ farmer นะทุกคนอ่าข้างในบ้านก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีของพวกนี้อืม ก็ของผมเองไงนะ <laughs> เออโอเคเอามาก่อนแล้วกันอ่านี่โอเคนี่มีมีเมล็ด seed ด้วยโอเคเรามาอันนี้เราใส่ครบยังวะอ๋อยังไม่ครบโอเคมาใส่มันครบนี่ครับก็จะเป็นแบบว่าสวนนะทุกคนนะแล้วก็เก็บไว้นะโอเค ก็มาดูบ้านต่อไปบ้านต่อไปนี่ก็จะเป็นบ้านช่างนะครับทุกคนนะนี่นี่นี่ผมภูมิใจหน้าต่างมากเลยดูครับ <laughs> หน้าต่างมันค่อนข้างที่จะเฟี้ยวนะทุกคนนี่อ่าเปิดหน้าต่างแบบนี้เฟี้ยวจัดเลยแล้วก็เข้า ก็จะเป็นเหมือนว่าแบบว่าบ้านสไตล์ญี่ปุ่นนิดหน่อยนะครับทุกคนในนี่เลยก็ออกมาก็จะเป็นแบบว่าพวกที่อุปกรณ์เหล็กอะไรอย่างงี้นะทุกคนอ่านี่ครับดูดิโคตรสวยครับทุกคนเออจริงนะสวยมากเลยบ้านหลังนี้ผมชอบมากเลยแล้วก็บ้านหลังนี้คือตั้งใจว่าจะไปให้เป็นหอสมุดนะทุกคนแต่ยังสร้างไม่เสร็จนะทุกคนนะอ่านี่ก็จะเป็นหอสมุดนะครับก็จะมีชั้นสองด้วยนะก็เราไปสร้างนอกรอบอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนอ่า โอเคตอนนี้เริ่มจะมืดแล้วเดี๋ยวเราไปนอนก่อนแล้วกันขอนอนบ้านนี้แล้วกันนี่ครับคือแบบตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นหน่อยๆเนาะแบบว่ามีต้นไผ่อะไรเงี้ยนะทุกคนแบบว่าพอมืดแล้วก็แบบถ้ามันร้อนหน่อยก็ปิดแค่ตรงนี้แล้วก็ไม่ต้องปิดข้างบนก็ได้เออแบบสวยมากเลยทุกคนนี่ที่ผมภูมิใจมากเลยบ้านหลังนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามานอนกันดีกว่าคือวันนี้เรามีหลายภารกิจมากครับทุกคนเราแบบโอ้โหช่วงนี้ยุ่งมากแน่นอนเลยนะฮะทุกคนจริงๆแบบยุ่งมากๆคือ ผมก็ได้ไปลงถ้ำนอกรอบมาประมาณเอ่อครึ่งชั่วโมงได้ก็หาแร่ iron มาก็ได้โอ้ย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 ก็หาแร่ iron มาได้ประมาณนี้ครับทุกคนก็คือเราจะมาทำรางรถไฟกันนั่นเองนะทุกคนเห็นไหม คือผมใช้เวลาเอ่อประมาณหนึ่งชั่วโมงไม่น่าจะถึงนะ ประมาณนั้นนะครับคือใช้เวลาประมาณนั้นนะเพื่อที่จะเอ่อต่อบล็อกนะครับซึ่งผมเนี่ยเปลืองบล็อกมากนะครับไปกับไอ้เจ้าพวกนั้นนะทุกคนนะก็เลยแบบว่า เออนะ <laughs> ก็เปลืองบล็อกมากๆเลยว่ะทุกคนนะครับก็ ไม่เป็นไรครับทุกคนเพื่อชาว เอ็น พี ซี ของผมครับทุกคนเออ อ่ะ ทุกคนเชื่อไหมแค่นี้แม่งไม่พอเว้ย เอาจริงมันต้องใช้อีกอะใช้เยอะมากแน่นอนคือโอ้โหแค่นี้ไม่พอหรอกนะเดี๋ยวลอง ลองค้ามาเยอะเลยทุกคนไม่ต้องอะไรมากคือไม่ต้องไป เอ่อซีเรียสเรื่องอันนี้เท่าไหร่ครับทุกคนเดี๋ยวในอนาคตก็อาจจะทำฟาร์มเอ่อ iron เองนะทุกคนอ่าประมาณนั้นโอเค เดี๋ยวเอาตอนนี้ผมขาดทองทองที่บ้านผมน่าจะมีอยู่เนาะเพราะว่าไปขุดจากไอ้นี่มาก็เยอะนะไอ้เจ้า Nether นะทุกคนนะเออขุดมาเยอะก็เหมือนกันไอ้เขาเรียกว่าไงนะ Gold Ingot ใช่ไหมเออน่าจะใช่ครับอ่าแล้วคือผมก็มีแผนแผนนึงก็คือจะสร้างอ่าที่ฟาร์มเวลของ monster ครับทุกคนนะก็แบบว่ามันจะได้มีเอ่อซอมบี้ที่มันมีโอกาสเกิดมาเป็นไอ้พวกแบบเขาเรียกว่าไงอะซอมบี้ที่เป็นชาวบ้านนะทุกคนอ่าประมาณนั้นนะครับ ก็มันก็มีโอกาสเนาะก็เดี๋ยวเราเออเขาเรียกว่าไง ลองเอ่อ ลองทำดูนะครับน่าจะทำนอกรอบเอ้ยทำในคลิปดีกว่าอาจจะทำเป็น อี พี หน้าแล้วกันนี่ทองเต็มเลยทุกคนตอนนี้ ไม่พอผมว่าไม่พอเอามาหมดเลยแล้วกัน <laughs> คือตอนนี้คือทรัพยากรทองเรานี่ค่อนข้างที่ต้องใช้เยอะหรือเปล่าเฮ้ยผมว่าพอนะมันก็ไม่ต้องใช้เยอะขนาดนั้นปะ มันคราฟยังไงนะถ้าจำไม่ผิดอย่างนี้ป่าวะ ไม่แน่ใจครับอันนี้ผมขอลองมั่วๆก่อนนะใช่ป่าวะ ไม่ใช่วะมันคราฟยังไงวะ อ๋อโอเคครับทุกคนมันต้องมี stick ด้วยนะฮะเออก็ค่อนข้างจะเรื่องมากเลยทีเดียวนะฮะ โอเคไม่เป็นไรมาโอเคอย่างนี้แล้วก็ใส่ stick เข้าไปอ่าเรียบร้อยได้มาสามสิบอันไม่พอหรอกนะจริงๆ เอ่อขออนุญาตย่อยทองมาแล้วกันอ่า ปึ๊บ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 โอเคเฮ้ยจะเก็บมาทำไมล่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเรียบร้อยครับแล้วก็จะเอาไม้ไม่พออีกอะโล อ่าเฮ้ยแล้วจะเก็บทำไมล่ะ โอเค แล้วก็ปึ๊บเรียบร้อยครับทุกคนแล้วก็เราก็จะเอ่อขออนุญาตเอาหิน เอ้ยยังยังโอเคเดี๋ยวเราลองไป test ระบบมันก่อนครับทุกคนคือไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเคเดี๋ยวลองไป test ระบบก่อนคือผมก็ได้ทำมานิดนึงแล้วแหละทุกคนก็นะ คือที่ตัดสินใจสร้างอย่างนี้ก็มันจะได้แบบว่าเดินทางสะดวกด้วยครับทุกคนก็คือแบบว่ามันจะได้ไม่ต้องเดินไกลด้วยแหละประเด็นนะเออ โอเคมาลองจุดเริ่มต้นก็ตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็ไปครับ อ่านี่ก็ไปอันนี้คือผมจะปล่อยมันช้าๆไปเลยแล้วกันเนาะได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแล้วกันครับวันนี้คือไม่อันนี้มากครับ โอเค ผมอยากให้ตรงนี้มันไวๆหน่อยวะก็ต้องเติมมันนี้เข้าไปครับปึ๊บแล้วก็ จริงๆมันใช้เป็นอันนั้นก็ได้นะไอเขาเรียกว่าอะไร ใช้เป็นไอเจ้าเอ่อเขาเรียกว่า ไอเจ้าสวิตช์คันโยทุกคนก็ใช้เป็นอันนั้นก็ได้นะแต่จริงๆก็คือคราฟอันนี้มาก็ใช้ไปเถอะนะทุกคน <laughs> คือแบบไหนๆก็อุตส่าห์คราฟไปแล้วใช้ไปหน่อยแล้วกันเออ มาลองดู เอ้ยมันต้องเริ่มจากอันนี้ดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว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 ผมว่าผมเริ่มมีปัญหาแล้วทุกคนโอเคไป ถ้าอันนี้ไม่เสร็จผมก็น่าจะไปสร้างนอกรอบต่อนะทุกคนคือมันน่าจะใช้เวลานานคือ อี พี นี้มันไม่เสร็จหรอกทุกคนเชื่อผมไหมแบบมันก็น่าจะใช้เวลานานมากทุกคนในการที่แบบทำให้มันเสร็จนะนะเอออู้แต่ก็หมูมันก็ boost มาไวอยู่นะทุกคน เฮ้ย boost boost ไวอ่ะ boost ไวจริง boost ไวจริงอ่าขึ้นมาสุดตรงนี้โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเอ่อสร้างก่อนแล้วกันนะครับก็จะเพิ่ม speed ไปเลยแล้วกันนะอืม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองเขาเรียกว่าไงลองเล่นดีดูดีทุกคนคือมันน่าจะสนุกมากและแน่แน่นอนนอนเลยว่ะทุกคนนะเรามาลองเล่นดูครับทุกคนอ่าเริ่มตั้งแต่ตรงนี้แล้วกันผมจะไม่ไปเริ่มตรงจุดแรกแล้วกันเพราะว่ามันน่าจะเร็วอยู่แล้วโอเคไป เออไปฟิวเร็วไหมเร็วไหมมันก็เร็วอยู่นะอ่านะครับพอขึ้นนี่มันจะขึ้นได้ป่าวะทุกคนหรือว่าผมต้องใส่ตัวเพิ่มช่วยไปอีกเนี่ยไม่ต้องนะโอ้ไม่ถึงว่ะทุกคน เราต้องใส่นี่ครับเหตุผลที่ผมมาต้องมาลองก่อนเนาะเราต้องใส่ตัวช่วยเพิ่มไอ้ตรงนี้หน่อยนึง ตรงนี้แล้วกันน่าจะได้ครับปึ๊บ ปึ๊บโอเคเดี๋ยวก็มาลองจากตรงนี้แล้วกันเฮ้ยตรงนี้ดิอ่ะตรงนี้เลยตรงนี้เลยน่าจะถึงครับไป let's go ไป ไป ถึงไหมอู้ตรงนี้ต้องใส่ตัวเพิ่มเยอะมากอ่ะจริงๆ อู้ใส่ใส่น้อยไม่ได้เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนแรกว่าจะใส่แค่นิดเดียวทุกคนไอ้ตรงที่มันเป็นทางแบบเนี้ยจริงๆมันต้องใส่เยอะโอเคผมประมาทไปหน่อยนี่ก็คือถ้าเราไม่มาลองก่อนแล้วน่าจะเอ่อผิดไปแล้วทุกคนคือแบบว่าสร้างผิดไปเยอะแน่ๆนอนๆเลยจริงๆนะ โอเคตรงนี้มันต้องใส่เยอะหน่อยเพราะว่ามันน่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับการบูตมันนะเนาะทุกคนเนาะอืม โอเคใส่ไปไม่เป็นไรครับเราของเรามีเยอะเราไม่งกครับทุกคน ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นฮะโอเคปึ๊บ โอเคฝั่งนี้ปึ๊บอ่า แล้วก็ลงมาตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บอ่าโอเค ลองมาดูข้างบนอีกทีหนึ่งนะว่ามันจะได้หรือเปล่า ปึ๊บ ปึ๊บ นี่แล้วกันเฮ้ยเฮ้ยจะไปทุบมันมันทำอะไรกินเอ้ยกี่ใส่นี้ไปก็ได้ <laughs> ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคทุกคนผมขอลองอนุญาตทำผิดทำถูกแล้วกันนะทุกคนถ้าถ้าอุปกรณ์มาได้แค่ไหนก็แค่นั้นก่อนแล้วกันนะครับทุกคน อี พี นี้ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมกลับมากันอีกรอบหนึ่ง <laughs> คือโอ้โหนี่ผมยอมเสียเหล็กทั้งบ้านเลยนะคุณผมว่ามันก็ยังไม่พอหรอกรอบนี้นะต้องไปหาเออเขาเรียกว่าไงทำลงอีกรอบหนึ่งนะทุกคนคือแบบโอ้โหมันยาวมากทางทุกคนผมสร้างกันได้ขนาดไหนเดี๋ยวก็พาทุกคนไปดูแล้วกันเนาะก็มันก็ไม่ได้ยาวมากนะเดี๋ยวก็ยาวอยู่อะนะ <laughs> โอเคมาลองไปกันดูครับทุกคนโอเคนี่คือแบบว่านั่งชิวๆเลยแล้วกันนะครับตรงนี้นะคือตรงนี้มันก็จะช้าๆหน่อยนะเพราะว่าผมยังคำนวณไม่ได้ไงคือแบบว่า แต่ถ้าไปข้างบนแล้วมันก็จะสบายหน่อยครับทุกคนคือคือผมใช้เวลาสร้างไปประมาณยี่สิบถึงครึ่งชั่วโมงไหมไม่ถึงอ่ะน่าจะประมาณยี่สิบนาทีนะทุกคนเดี๋ยวก็มาดูกันครับว่ามันได้ขนาดไหนเนาะก็คือแบบว่าของผมนี่ก็หมดไปเยอะเลยทีเดียวนะครับนะเออเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันได้ขนาดไหนแต่ก็ได้ไกลอยู่นะทุกคนมันก็มันไกลไหมมันก็ไกลอยู่ครับแต่มันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะทุกคนนะแบบโอ้จริงๆมันใช้ทรัพยากรเหล็กเปลืองมากครับทุกคนแล้วก็แบบว่าอือหือ เหล็กที่ผมหามาแถวบ้านผมนี่ว่าผมว่ามันก็น่าจะเริ่มหมดแล้วแหละทุกคนนะต้องไปหาลงถ้ำที่อื่นบ้างแล้วแหละนะ เออนู่นนะจะได้สุดขอบตรงนู้นนะครับทุกคนแล้วก็หยุดเลยนะฮะมันก็จะแบบว่าหมดแล้วนะครับเออ คือแบบก็ใช้เวลาก็นานไหมมันก็ไม่ได้นานนะทุกคนแต่มันแบบว่าถ้าเรามีของเยอะกว่านี้มันจะได้ไกลกว่านี้แน่นอนนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเอ่อดูทางของมันแล้วกันนะครับว่ามันไปทางไหนกันทุกคนคือผมน่าจะต้องสร้างอีกเยอะสร้าง อี พี นี้ไม่เสร็จแน่นอนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันว่ามันยาวขนาดไหนนะโอเคสุดแค่ตรงนั้นครับ เดี๋ยวเราจะไปสร้างจากข้างหลังมาข้างหน้าเหมือนกันนะโอเคลองลองดูลองดู โอเคสุดแล้วตรงนี้ มา ลองวิ่งไปกันดูครับทุกคนว่ามันจะยาวขนาดไหนนะผมบอกเลยว่ามันยาวมากครับทุกคนแบบยาวเวอร์อะจริงๆโอเคทิ้งไปก่อน คือแบบโอ้โหดูดิสุดลูกหูลูกตานะครับคือแบบ วิ่งกันแบบยาวๆกันเลยทีเดียวโอ้โหดูดิ คือผมเห็นแล้วผมก็ท้อว่ะทุกคน คือเราต้องทำอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอวะแต่คือแบบว่าเพื่อการคมนาคมในอนาคตของเราเนาะทุกคนเนาะมันก็แบบว่า คุ้มนะทุกคน คุ้มหรือเปล่าคุณน้ำตาจะไหลมาทุกคนเอ้ยคือแบบ โอ้เหล็กคือเหล็กตอนเนี้ยเหล็กทั้งบ้านผมมาหมดแล้วทุกคนคือผมตอนแรกผมสต็อกเหล็กไว้ประมาณอ่าสิบสิบ block of iron นะทุกคนแต่ตอนนี้หมดแล้วเนาะแล้วก็เหล็กแถวบ้านผมนี่น่าจะหมดเหมือนกัน คือแบบว่ามันใช้เหล็กเยอะจังวะ <laughs> นะคือแบบมันเยอะมากดูดิโอ้โห มันจะไปตรงนี้นะคนแล้วมันมีเลาะถ้ำด้วยนะเว้ยบอกก่อนนะคือแบบไม่โคตรแฟนตาซีอะทุกคนถ้ามันเสร็จนะมันน่าจะเป็นอะไรที่สวยมากครับ คือแบบว่าก็เหมือนขี่รถรางชมวิวนะนะคนประมาณนั้นแล้วกันนะครับก็คือเผื่อสร้างในอนาคตอะเนาะทุกคนเนาะก็นะฮะนี่ครับลงมาทางนี้ นี่นี่นี่ผมใจนำเสนอมากเลยขุดลงมาทางนี้ครับนี่ครับทุกคน นี่อ่าเห็นไหมมีถ้ำด้วยทุกคนเออแต่ถ้ำตรงนี้นะก็น่าจะลงได้เนาะเออโอเคเดี๋ยวกินข้าวแบบ ดูดิยาวขนาดไหนทุกคนถามใจเธอดูครับโคตรยาวทุกคนเอาวิ่งไปลองวิ่งไปเรื่อยๆนี่ครับตรงนี้มันก็จะเป็นถ้ำนะทุกคนเออผมต้องลองมาลงตรงนี้ดูซะอาจจะแบบว่ามีของดีให้เราก็ได้อยากจะเจอ iron มากๆเลยตอนนี้คือ ต้องการ iron I need iron มากๆเลย <laughs> นี่ครับทุกคนมาตรงนี้อ่าสุดทางนี้แล้วก็วิ่งไปอีก วิ่งไปค่อนข้างที่จะไกลกันเลยทีเดียวนะฮะ อือหือทุกคนนี่ไง หมู่บ้านข้างหน้าเราถามว่าไกลไหมมันสุดความสามารถผมไหมมันก็ไม่สุดหรอกทุกคนแต่ก็แบบว่ามันก็ยากอยู่นะ คือแบบมันน่าจะใช้เวลานานมากๆเลยทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อทุกคนผมทำได้นะครับก็ เดี๋ยว อี พี หน้านะครับก็จะพยายามทำให้มันเสร็จแล้วกันแต่ก็ไม่น่าจะเสร็จหรอกทุกคน คือผมก็จะพยายามทำให้มันเสร็จเนาะแต่มันก็ <laughs> นะก็รู้ๆกันอยู่นะครับคุณมันเรื่องแบบนี้มันก็ไม่ได้สร้างง่ายๆนะนะ <laughs> นะฮะเออยิ้มยิ้มเจือนเลยยิ้มเจือนเลยผมเนี่ยโอเคหนึ่งสองสามสี่อ่ะน่าจะอันนี้เอ้ย รู้สึกว่าเหมือนมีตัวอะไรมาปาอะไรใส่ผมด้วยไม่น่าจะมีมั้ง โอเคปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่ะ แล้วผมก็สร้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าอันนี้น่าจะเป็นวิธีที่เขาเรียกว่าไงเปลืองน้อยที่สุดแล้วมั้งไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคือรถรางมันมีสุดแค่ไหนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวก็ขออนุญาตสร้างต่อเลยแล้วกันกอคลิปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเก้าสิบโอเคอ๋อ โอเคครับผู้ชมกลับมากันอีกรอบนึงก็คือผมก็สร้างได้มาถึงนี่แล้วทุกคนก็คือมันก็จะเสร็จแล้วแหละครับทุกคนก็ ใช้เวลานานมากนะทุกคนคือ อี พี นี้ <laughs> คือมันอาจจะไม่ได้ยาวมากทุกคนแต่รู้สึกว่า อี พี นี้เหนื่อยมากทุกคนคือผมสร้างมาถึงนี่แล้วทุกคนก็ <laughs> นะฮะมันก็ยาวอ่ะทุกคนยาวมากเลยคือแค่หา iron อีกสักประมาณชุดหนึ่งนะครับก็น่าจะเขาเรียกว่าไงเออ ได้แล้วนะครับคือ อี พี หน้าผมว่าจะทำฟาร์ม monster ใช่ไหมทุกคนก็ผมก็จะขอพักไว้ก่อนแล้วกันนะอ่าเราจะมาทำเป็นอันนี้แล้วกันนะครับทุกคนเออ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกูลงไม่ได้วะ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมันลงไม่ได้วะ ลงดิ เดี๋ยวมันติดอะไรทุกคนโอเคไป คือเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาทำการย้าย เอ็น พี ซี แล้วกันนะครับทุกคนนะก็นะครับก็ตามนั้นเลยนะ โอเค ก็คือเดี๋ยวผมก็จะไปเก็บตกนอกรอบอีกทีนึงแล้วกันนะเดี๋ยวก็จะมาสร้างนอกรอบแล้วก็ อี พี หน้าก็น่าจะได้เฮ้ย <laughs> ลิ้นลิ้นผมเริ่มพันแล้วดูตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วไงก็ อี พี หน้าก็น่าจะได้เออเขาเรียกว่าไงได้ดูเอ่อ เอ็น พี ซี เข้าหมู่บ้านแล้วนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจผมด้วยกันนะครับคือ อี พี นี้คือแบบเหนื่อยมากนะคือแบบว่าโอ้โห คือสร้างมาตั้งแต่นู้นอ่ะถึงนี่ทุกคนคือจริงๆก็คิดว่าจะไม่สร้างเลยทุกคนตอนแรกก็คิดว่าจะทำฟาร์ม monster เนี่ยนะทุกคนเนาะแต่ก็แบบว่าคือคำพูดที่เคยให้ไว้กับทุกคนแล้วไงก็แบบว่าเออมา ไหนๆก็ไหนๆแล้วเออทำให้มันสุดเลยแล้วกันนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ต้องมีเพียงเท่านี้ครับทุกคนก็สวัสดีนะครับเจอกันนะครับผมทุกคนบ๊ายบายครับโอเค เฮ้ยมีเตียงนอนให้ผมไหม <laughs> โอ้ไม่มีเตียงนอนเลยเหรอโอเคเออนี่มีอะไรบ้างอ่ะโอ้ก็เป็นพวก emerald โอเค น่าจะไม่ได้ใช้แล้วแหละนะโอเคมานอนขออนุญาตนะครับโอเคเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย